สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆกันไหมครับ ก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสาม ครับทุกท่าน มาครับเรามาดูแนวทางที่อาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักให้เข้ากันเนาะเพื่อเป็นแนวทางตามต่องวดหน้าครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐของอาจารย์ตัวฟันเข้าเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยครับทุกท่าน ตามต่อนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ ถัดมาครับสรุปล่างของว่านเรศวรครับทุกท่านหนึ่งตุลาของอาจารย์เข้าสามแปดครับเข้าตัวกลับ มาต่อกันที่แนวทางของเหนือเมฆครับของอาจารย์เข้าหนึ่งเจ็ดครับทุกท่าน เข้าข้อมูลบนนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าห้าสาม ตามต่อครับ ถัดมาครับจะเป็นเนนแก้วเข้าเจ็ดหนึ่งบนครับทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแล้วแต่ดวงครับของอาจารย์เข้าข้อมูลสองตัวบนครับเจ็ดหนึ่ง หวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเนาะเข้าเจ็ดหนึ่งครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหมูอรไทยของอาจารย์ก็เข้าสามแปดบนสามแปดล่างครับขออภัย หวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามเนาะเข้าตัวกลับนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของมนุษย์ล่าฝันของอาจารย์ก็เข้าเจ็ดหนึ่งครับทุกท่าน ตามนี้ครับเราจะไปกันอย่างไวๆนะครับเนื่องจากว่า แนวทางของอาจารย์เข้าเยอะอยู่นะครับอีกหนึ่งใบครับว่านเรศวรใบนี้เป็นข้อมูลสรุปบนล่าง ของอาจารย์เข้าแปดสามล่างครับทุกท่านมีคุณผู้ชมถามหาใบนี้อยู่นะครับคาดว่าน่าจะดวงดีเนาะก็ยินดีด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางแอดพฤหัสเข้าหนึ่งเจ็ดสองตัวบนครับ มาต่อกันที่แนวทางของ อ พี ครับหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดของอาจารย์อยู่ข้อมูลล่างครับทุกท่าน ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็กันได้หมดเนาะ ตามต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ครับเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าตรงๆเป๊ะๆเลยครับ เป็นชุดเด่นของอาจารย์ด้วยครับแปดสาม ตามต่อครับส่วนข้อมูลบนของอาจารย์หลุดไปนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอุทัยเป็นข้อมูลสองตัวล่างชุดเต็ม เข้าชุดเต็มครับสามแปดแปดสาม ส่วนชุดตัดของอาจารย์หกสามหลุดไปนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ ข้อมูลบนล่างของอาจารย์เข้าทั้งสองเลยครับมีเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามแปดครับคุณผู้ชม ตามต่อนะครับแนวทางของอาจารย์ทองก้อน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสรุปบนของแอดพัชมน แนวทางของอาจารย์เข้าหนึ่งเจ็ดครับทุกท่านเข้าตัวกลับเนาะ ตามต่อนะครับแนวทางแอดพัชมน ถัดมาครับหนูน้ำค่าเข้าแปดสามครับทุกท่านเข้าสองตัวล่างตรงๆเลยเนาะ เข้าสองงวดแล้วนะครับหนูน้ำค่าถัดมาจะเป็นข้อมูลสองตัวบนตรงๆของอาจารย์เฮียโกครับเข้าเจ็ดหนึ่งครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ใบนี้ครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คมเป็นข้อมูลงบน้อยเล่นชุดนี้ครับของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งนะครับทุกท่าน ตามต่อนะครับแนวทางของอาจารย์คมเข้าสามตัวตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศเข้าสองตัวล่างครับสามแปดแปดสาม อีกหนึ่งข้อมูลของแอดอุทัยครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับทุกท่าน ชุดเต็มบนชุดนี้ของอาจารย์ก็มีหนึ่งเจ็ดนะครับที่เข้า ตามต่อครับแนวทางของแอดอุทัยจันมนตรี ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับคุณผู้ชมที่แนวทางของอาจารย์เดินมาต่อเนื่องนะครับ แนวทางใบนี้เข้าสามแปดแปดสามเข้าข้อมูลล่างครับทุกท่าน ตามต่องวดที่สี่นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกุ้งเข้าข้อมูลล่างชุดเต็มครับสามแปด ตามต่อครับแอดกุ้ง ใบนี้ครับน้าอ้วนก็ยังเข้าอยู่นะครับแนวทางของอาจารย์เข้าสามแปดครับทุกท่านเป็นข้อมูลชุดสองตัวเนาะ ตามต่อครับแนวทางของน้าอ้วน ถัดมาจะเป็นแนวทางของยายผาสวรรค์สุดยอดครับทุกท่านเข้าสองชุดอีกแล้วครับเจ็ดหนึ่งกับสามแปดครับคุณผู้ชม ได้นำไปตัดนำไปเก็งกันดูไหมครับเลือกตัวถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ตามนี้ครับเข้าสองชุดนะครับข้อมูลล่างแล้วก็ข้อมูลบนแนวทางด้วยรักจากยายผาตามต่องวดใหม่ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดแมงปอเข้าชุดสองตัวครับหนึ่งเจ็ดเข้าตัวกลับนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยครับเข้าเจ็ดหนึ่งข้อมูลบนครับทุกท่าน อาจารย์ให้มาที่เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยนะครับส่วนข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ก็มีหนึ่งเจ็ดหกนะครับที่ใกล้เคียงเนาะ ตามต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมรกตครับคุณผู้ชมเห็นอะไรด้านบนไหมครับ หนึ่งเจ็ดครับทุกท่าน และข้อมูลส่วนตรงนี้ครับ ผมลงให้ตั้งแต่ช่วงต้นงวดแล้วเนาะ คู่โต๊ดของอาจารย์ครับทุกท่านหนึ่งเจ็ดอยู่ตรงนี้ครับ ตามต่อนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มีสามห้ามีห้าเจ็ดด้วยนะครับ มาบ่อยก็จะเป็นสองแถวนี้นะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเนาะ ที่มีหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามต่องวดหน้าครับทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดยืนเข้าข้อมูลสองตัวบนครับเจ็ดหนึ่ง ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุทธิโชคชุดสามตัวของอาจารย์ไม่เข้านะครับ กลุ่มที่ติดเลขเจ็ดไม่มี หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะแต่ที่เข้าเข้าเจ็ดหนึ่งเป็นข้อมูลสองตัวครับทุกท่าน ตามนี้ครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดศักดิ์ครับเป็นข้อมูลสองตัวบนของอาจารย์มีเจ็ดหนึ่งครับคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกุยสระเก้าครับทุกท่านสามแปดแปดสาม สามสี่ชุดเองครับที่อาจารย์ให้มาโชคดีกันไหมครับ เอฟ ซี ของอาจารย์กุยสระเก้า ตามต่องวดใหม่ครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของคุณไก่เจ้าพายุของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งครับทุกท่าน ตามต่อครับคุณไก่เจ้าพายุ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางตีน้อยกระดานดำของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของศาลาพักใจครับทุกท่านเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ก็มีสามแปดนะครับที่เข้า ตามนี้ครับแนวทางที่อาจารย์จับมาให้แล้ว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ชัยศิริ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่างวด ที่ผ่านมาผมลงให้งวดแรกก็ปรากฏว่าเข้าจริงๆครับทุกท่านเข้าหนึ่งเจ็ดครับ เข้าสองตัวบนเนาะ ตามต่อครับแนวทางของอาจารย์ชัยศิริ ใบนี้จะเป็นแนวทางของคนสุราษฎร์ครับของอาจารย์มีหนึ่งเจ็ดแต่ว่าติดข้อมูลล่างครับทุกท่าน ถัดมา ขออภัยครับถัดมาครับจะเป็นแนวทางออโต้โปรแกรมของอาจารย์เข้าตัวกลับนะครับของอาจารย์มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับทุกท่าน ส่วนชุดที่ตัดน้อยชุดลงไปอาจารย์จับให้ไม่เข้านะครับหลุดไปเนาะก็อยู่ในชุดนี้นะครับข้อมูลของอาจารย์ที่เข้าชุดสามตัว ส่วนชุดสองตัวของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างก็เข้านะครับหนึ่งเจ็ด ตามนี้ครับ ถัดมาอีกหนึ่งแนวทางของแอดกุ้งครับเข้า สองชุดเลยนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลเด่นบนของอาจารย์ก็มีเจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆ แล้วก็มีแปดสามติดมาด้วย ตามนี้ครับส่วนข้อมูลที่มีหลักร้อยไม่เจอนะครับใบแบบนี้ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของม้าน้อยคอยรักเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับทุกท่านแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับเป็นข้อมูลบนแต่ว่ามีสามแปดครับทุกท่าน ถัดมาครับเหนือเมฆนีออนงวดที่ผ่านมาเข้าสามตัว สามตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า สองตัวนะครับทุกท่านเหมือนงวดเนี้ยนะครับถ้าตัดเล่นก็เข้าสองตัวเนาะเข้าหนึ่งเจ็ดครับคุณผู้ชมได้ตัดเล่นกันไหมเอ่ย ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คนคอหวยเป็นข้อมูลล่างซ้ายมือครับของอาจารย์ก็เข้าแปดสามตรงๆเป๊ะๆเลยครับ ตรงนี้ครับทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางของสูตรใหม่ใบดำครับก็เข้าแปดสามนะครับทุกท่านเข้าข้อมูลล่าง อีกหนึ่งข้อมูลของแอดมรกตครับเข้าชุดสองตัวเจ็ดหนึ่งตามต่อครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของใบฟ้าพารวยเข้าหนึ่งเจ็ดครับคุณผู้ชมเข้าตัวกลับสองตัวบนเนาะ ถัดมาครับจะเป็นซองแดงเข้าสามแปดครับทุกท่านเข้าสามแปดข้อมูลล่างหวยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสาม ใบนี้จะเป็นแนวทางของ อาจารย์พงษ์ปันสุขนะครับแนวทางของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับทุกท่าน ตามต่อครับสองงวดแล้วนะครับแนวทางของอาจารย์พงษ์ปันสุขสน.โพธิ์ดำครับเข้าสองชุดเลยครับทุกท่านสามแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ตามต่อครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแม่ตะเคียนทองให้โชคครับเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชม สามแปดตัวเบิ่มตรงนี้เลยครับทุกท่านสามแปดแปดสาม ก็ยังโอเคอยู่นะครับเดินดีอยู่เนาะ ตามต่อครับแม่ตะเคียนทองให้โชค ใบนี้อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์พงศ์ครับเข้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ใบนี้ครับจะเป็นแนวทางของเงินเทวดาครับ ได้ตัดเล่นไหมครับทุกท่านถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็กันได้หมดนะครับบนล่าง ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์มีสามแปดที่ติดมาด้วยนะครับ ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คมเข้าสามตัวตรงเป๊ะๆเลยครับชุดนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เข้ามาสองชุดแล้วนะครับ ตามต่องวดหน้าครับทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของแอดประเสริฐก็เข้าเจ็ดหนึ่งนะครับใบนี้ ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ดุยพระรันครับเข้าแปดสามตรงๆเป๊ะๆเลยครับ ตามต่อครับแนวทางของแอดดุยพารัน อีกหนึ่งใบครับจะเป็นแนวทางของคนไทยบ้านปรากฏว่าข้อมูลเลียนแบบเข้าทั้งสองชุดเลยครับทุกท่าน มีสามแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ ใบที่ ไม่เหมือนไม่เหมือนต้นฉบับนะครับทุกท่านก็ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางแอดฟินิกครับสวนแตงเข้าแปดสามเข้าสองตัวล่างนะครับคุณผู้ชม ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองแนวทางของอาจารย์ก็เดินมาต่อเนื่องนะครับทุกท่าน งวดนี้ก็เข้าแปดสามครับเป็นข้อมูลบนล่าง ข้อมูลของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน ตามต่อนะครับแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ถัดมาครับเสน้อยเข้าสามแปดครับทุกท่านล่างชุดเดียวเสี่ยงดวงของอาจารย์ก็มานะครับเข้าตัวกลับครับทุกท่านตามต่อครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชนเป็นข้อมูลชุดสรุปบนล่างใบนี้ผมลงให้ในแถบชุมชนนะครับทุกท่าน อาจารย์ให้เน้นมาที่เน้นบนมาที่สามแปดนะครับแต่ก็เป็นข้อมูลสรุปบนล่างเนาะเราก็ถือว่าเข้านะครับ ตามนี้ครับทุกท่านก็จะประมาณหนึ่งเนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ